โอเคนะครับสำหรับข้อที่4นะครับข้อที่4ก็ดูไปพร้อมๆกันกับเพื่อนที่อยู่ในห้องก็ได้นะครับ ก็คือว่า จากโจทย์ข้อ1 2 3นะครับทุกคนก็ทำไปแล้วเนาะ ข้อที่4นี่ก็คือว่าโจทย์บอกว่า ลูกตุ้มมวล 0.5 กิโลกรัมนะครับผูกด้วยเชือกยาว2เมตรนะครับแขวนในแนวดิ่งแล้วเมื่อยกลูกตุ้มขึ้นจนทำมุม60องศา แล้วปล่อยให้ลูกตุ้มแกว่งเนี่ยนะครับจงหาสิ่งต่างๆคือหาความเร็วสูงสุด ของลูกตุ้มนะครับแล้วก็พลังงานจลน์สูงสุดของลูกตุ้ม ความหมายก็คือว่าเดิมเนี่ยนะครับลูกตุ้มของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งต่ำสุดคือตรงนี้ใช่ไหมครับ และพอเราดึงเขาขึ้นมาแบบนี้ครับ เพราะน้องเห็นว่าแต่ละตำแหน่งที่ดึงขึ้นมาเนี่ยนะครับ ความสูงก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดจุดหนึ่งที่มุม60องศาก็คือจุดนี้ใช่ไหมครับ คำถามคือความสูงที่เพิ่มขึ้นตรงนี้ครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่ง ข้อนี้จริงๆแล้วหน้าที่ของเราคือหาความสูงตรงนี้ได้ครับว่าสูงตรงนี้สูงเท่าไหร่ หาได้ว่าตรงนี้สูงเท่าไหร่ ถ้าหาได้ข้อนี้ก็ไม่ยากแล้วนะครับ เราต้องหาความสูงนี้ออกมาให้ได้นะครับ ซึ่ง ถ้าเจอโจทย์ลักษณะนี้ครับความสูงจะเกี่ยวข้องกับมุม60องศานี้หรือมุมเซตานี้แล้วก็ความยาวที่ตำแหน่งต่ำสุดนะครับก็คือความยาวตรงนี้จะสัมพันธ์กัน ถามว่าสัมพันธ์กันยังไงนะครับวิธีการดูก็คือถ้าเรากำหนดให้ตรงนี้เป็นความสูงความยาวเท่ากับตัวแปร L ตัวนะครับตัวแปร L นะครับจากนี้ถึงนี้ก็คือความยาวของเชือกนั่นเองถูกไหมครับ ความยาวของเชือกของเราก็คือตัวแปร L ดังนั้น จากตรงนี้ครับถ้าเรา หาระยะนะครับหรือพูดง่ายๆคือตรงนี้ก็คือเป็นความยาว L เหมือนกันเพราะเป็นเชือกเส้นเดิมถูกไหมครับ ตรงนี้ครับมันก็เป็นเชือกเส้นเดิมเพราะฉะนั้นความยาวนี้ก็เท่ากับ L เช่นเดียวกันนะครับ เป็นความยาว L เดียวเหมือนกัน จากนี้ครับเราสามารถหาค่าความยาวที่ตำแหน่งอื่นๆได้ตรงนี้ก็จะเป็น L cos 60 ก็คือแตกระยะส่วนตรงนี้นะครับวัดจากนี้มาถึงเนี้ยนะครับ ก็จะเป็น L sin อ๋อโทษทีครับผิด ตรงนี้ต้องเป็น L ใช่ครับตรงนี้ควรจะเป็น L sin 60ส่วนความสูงในเกณฑ์ตั้งนี้ต้องเป็น L cos 60 นั่นเอง ดังนั้นความสูง h ตรงนี้นะครับที่เราจะต้องหาเนี่ย จะต้องมีค่าเท่ากับความยาว L ทั้งหมด ลบออกไปเป็น L cos 60 นั่นเองนะครับ ก็คือความยาวความสูงที่เราต้องการหาส่วนนี้ก็คือผลต่างของส่วนนี้กับส่วนนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะหาความสูงก่อนแล้วกันนะครับ h ก็จะมีค่าเท่ากับ L ลบ L cos theta หรือ cos 60 องศา L ของเราจะยาวเท่ากับ 2 เมตร ลบกับ 2 เมตร cos 60 คือ1ส่วน2เพราะฉะนั้นความสูงก็คือ 1 เมตรนั่นเองนะครับ เมื่อได้ความสูง 1 เมตรนี้แล้วทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเราเป็นการพิจารณาว่าตำแหน่ง A คือตำแหน่งที่ 1 ไปยังความเร็วสูงสุดต้องไปยังตำแหน่งต่ำสุดก็คือตำแหน่งที่ 2 เพราะพลังงานศักย์มันจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นพลังงานณตำแหน่งที่ 1 เท่ากับพลังงานณตำแหน่งที่ 2 นะครับ ก็คือ mgh ก็จะมีค่ากับเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2นะครับ สามารถแทนตัวเลขหรือตัดตัวแปรที่ซ้ำกันได้ครับ m ตัด m นะครับ เราจะได้ว่าความเร็วตรงนี้ก็คือ square root ของ 2gh ถ้าแทนค่าเข้าไปก็จะเป็น 2 คูณ g คือ 10 h คือ 1 นะครับ h คือ 1 เพราะว่าเราใช้ความสูงที่เราวิเคราะห์มาแล้ว ความเร็วของเราก็เลยมีค่าเท่ากับ root 20 เมตรต่อวินาที ขอติดเป็นค่า root ไว้นะครับ นี่คือคำตอบของข้อนี้นะครับ ทีนี้พอ <coughs> ข้อขอไข่เขาถามหาพลังงานจลน์สูงสุดแน่นอนครับ พลังงานจลน์ต้องเกี่ยวข้องกับความเร็ว ถ้าสูงสุดก็แสดงว่าความเร็วก็ต้องสูงสุดด้วย เพราะฉะนั้นพลังงานจลน์สูงสุดนี้จะเกิดขึ้นอยู่ที่ตำแหน่งนะครับ ก็คือตำแหน่งต่ำสุดนั่นเองนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ 2 นั่นเอง ดังนั้นพลังงานจลน์นะครับ EK ก็เท่ากับเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2ก็แทนค่าได้เลยครับ เศษ1ส่วน2มวลคือ 0.5 v ก็คือ root 20 เมื่อกี้ครับ ทั้งหมดยกกำลัง2ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ root 20 ยกกำลัง2คือ 20 20 ตัด 2 ได้ 10 10คูณ5ตัวนี้ก็คือจะเป็น 5 จูลนะครับ ก็ตอบ 5 จูลนั่นเองนะครับ โอเคครับ เพราะเราได้คำตอบตรงนี้ก็คือ 5 จูลนะครับทำให้เรารู้ว่าถ้าเดิมเราคิดพลังงานที่ตำแหน่งที่ 1 EP เนี่ยครับที่เท่ากับ mgh ซึ่ง m ของเราคือ 0.5 คูณ g คือ 10 h คือ 1 เนี่ยน้องจะได้ EP ที่จุดนี้มันคือ 5 จูลนะครับ ซึ่ง 5 จูลเนี่ยมันหมายถึงพลังงานสูงสุดที่มีได้คือ 5 จูล ดังนั้นถ้ามันลงไปที่ตำแหน่งต่ำสุด พลังงานตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ที่เท่ากับ 5 จูลเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือกฎอนุรักษ์พลังงานที่เราเรียนไปนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อที่ 4 ก็เฉลยเป็นแบบนี้นะ ลองกลับไปทำก่อน